ครับสวัสดีครับ
ขอโทษแฟนคลับค่ายมวยลูกสวนด้วยนะครับ วันนี้ผมทำไม่ได้ครับ ก็
ค่าอาชีพจากพี่กวยไปนะห้าพัน
ครับขอบคุณมากครับพี่ก๋วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยอดแล้ววันนี้
ดูครับเร่งขึ้นมาครับ เร่งตุนเร่งขึ้นมาครับเอาแม่อย่าออกอาการอย่ายืนนิ่งแก่นเพชรอย่ายืนนิ่ง
โอ้ราคาร้ายครับแม่เหลือประมาณเกือบเกือบนาทีครับตอนนี้เวลายังเหลือเฟือครับ เดินเข้าไปครับเอาไต่ตัดล่างครับลินตูนต่อยขวามาแก่นเพชรสับศอกคืนลินตูนสับคืนแก่นเพชรสับคืนต่อยมาโอ้โหไม่เว้นช่องไฟเลยครับคู่นี้ครับออกอาวุธกันตลอดครับ
อ่ะดูครับหมัดเท้าเข่าศอกมีให้เห็นในคู่นี้ครับหมัดเท้าเข่าศอกมีให้เห็นเอาตัดลำตัวเอาเสียบเข่าแก่นเพชรอาการไม่ดีครับโดนศอกโดนเข่าครับโอ้โหเอาลินทุนมามาโหดเหลือเกินครับมาเป็นพายุครับตอนนี้เสียบเข่าครับเอาแก่นเพชรยังโต้อยู่ครับโอ้โหติดอยู่ที่มุม
โอ้โหตอนนี้ครับไม่รู้ว่าจะหายใจทางไหนแล้วครับแก่นเพชรครับอ้าวล้วงตัวอ้าวต่อยขวาเต็มๆหน้าครับลินตูนแล้วก็เข่าขวาตามอย่ายืนตัวแข็งครับแก่นเพชรครับปักศอกสู้ลินตูนต่อยขวาไม่โดนอ่าตอนนี้ต้องตบเกียร์อาร์มาแล้วครับแก่นเพชรครับไม่ไหวครับแรงหมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วมาแล้วครับแข้งขวาเต็มๆ
โอ้โห
โอ้โห พักกันหน่อยครับ